แล้วเรามีอะไรบ้างเอาให้ตายฉันไม่พอใจเลยสักนิด อะไรกันเนี่ยฉันต้องทำงานแล้ว พ่อบ้านมาเร็วเข้า เปิดสิ โอ้ ทองคำแท่งแสนสวย วิเศษมาก รีบทำงานเร็วเข้า ได้เลยครับ วางตรงนี้และนี่อยู่ตรงนี้ อย่างที่คุณหนูต้องการ งานที่สั่งเสร็จแล้วครับ ชิ้นสุดท้าย คิดว่าไงครับ ก็ดีนะ เอาไปสิ ออกไปได้แล้ว ขอบคุณครับ ว้าว มือเอาออกไปนะ แบแบแบ ช่างเถอะ ฮึม แล้วไงอ่ะ โอ้ไอเดีย เอาละเอาละ เอาถุงขยะมาดูซิมีอะไรบ้างเอ้ยกลิ่นเหม็นจังเลย แต่ไม่เป็นไรนะมันใช้ได้ มาตัดเสื้อกัน ต้องน่าสนใจแน่เลย ใช่แล้ว ตัวนี้ใช้มือฉีกไปเลย สุดยอด เจ๋ง ทีนี้ เอาเสื้อยืดสองตัวมาเย็บเข้าด้วยกัน ใช่แล้วสนุกจังเลยฮะ เกือบจะเสร็จแล้วอีกนิดหนึ่งเท่านั้น เรียบร้อย ฮะ เราจะทำม่านเจ๋งๆสำหรับทางเข้า แบบนี้แหละ ใช่ ดูสิทุกคนเออแต่ยังขาดอะไรไปบางอย่างอ่ะอ๋อใช่แล้ว ไฟ มาติดไฟสวยๆกันเถอะ ฮะ ต้องแบบนี้สิดีขึ้นเยอะ เจ๋ง และก็ตรงนี้ด้วย ตกแต่งผนังด้วยหลอดไฟเพิ่มอีกหน่อย สุดยอด แต่รูปถ่ายเพื่อประดับการตกแต่งภายในของเรา เจ๋งไปเลย ฉันถูกใจมากๆและก็มีต้นไม้เล็กๆอีกสองสามต้นดีกว่า มันก็คงจะสวยดี โอ้ นิตยสารนี่นา ว้าวรถเท่มาก ฉันต้องการมัน นึกออกแล้วตัดออกมาเลย ทีนี้ ฉันก็กำลังจะขี่รถ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ไงติดไว้ตรงนี้เลย เจ๋งมากเลยใช่ปะฮะ เธอนี่ตลกชะมัดเลย ฮ่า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  แล้วยังไงอ่ะ ช่างเถอะ มาทำต่อดีกว่า ฉันจะอ่านหนังสือ พักผ่อนกันสักหน่อยโอ๊ย หัวฉันน่ะ ไม่ได้การแล้ว โอ้นี่แหละที่เราต้องการกระดาษลังสองสามแผ่นสำหรับเตียงนอน เอามาวางตรงนี้เจ๋ง และก็หนังสือ ใช่ ฉีกกระดาษ ทีนี้เราจะทำหมอนนุ่มๆกัน มันจะนุ่มสบายมากๆ คอยดูนะ แค่ติดเทปเท่านั้น เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอาหมอนไว้ข้างบน และทีนี้ฉันต้องการผ้าห่ม มาทำกันต่อเถอะ เอามาต่อกันแบบนี้ ใช่แล้ว ผ้าห่มของเราก็พร้อมแล้ว อ๋อทีนี้ก็ได้เวลานอน โอ้ย ที่นี่ค่อนข้างน่าเบื่อ โทรศัพท์ เอาล่ะมาเลือกกัน ไม่ใช่อ่ะนี่ไง ใช่แล้วมาส่งเลย โอ้ของมาส่งแล้วเฮลิคอปเตอร์ว้าว เฮลิคอปเตอร์ ของของฉันมาส่งนะ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะผู้ช่วย รีบจัดการสิ ไหน อืมไม่ไม่เอาอันนี้ ต่อไป เอาอันนี้ แล้วก็ เอาอันนี้ เยี่ยมมาก เอานี่ไปสิ ไม่ได้ให้นะเอาไปติดที่ผนัง ดีมาก เจ๋งไปเลยวิเศษมาก ไม่พอเหรอ งั้นก็ต้องมีรูปของฉันไงวิเศษฮะโอ้อีกรูปก็ดีนะเอาไปติดสิ และก็มุมนี้ด้วย และพรมที่ทำจากเงินออกไปได้แล้ว ว้าวเจ๋งไปเลยอะฮะ อะไรนะ ออกไปจากพรมของฉันนะ ไป เบ้เบ้เบ้ ช่างเถอะ ฮะ ทีนี้ฉันจะ ทำยังไงดี อ๋อ ใช่แล้วสิ่งที่เราต้องการ มาตกแต่งผนังของเรากัน และผนังของเราจะมีโพสต์อิท ทั้งสดใสและก็น่ารัก ว้าว เจ๋ง ทีนี้ก็มาตัดกระดาษลังกันเถอะ ใช่ สุดยอด ทีนี้ ก็ทำที่จับ หน้าต่างของเราพร้อมแล้ว ตรงนี้แหละเปิดเลยฮะ ไหนเออ ไม่เอาไม่เอา ใช่ทะเล แบบนี้แหละ อืม และต่อไป ต้องมีแสงไฟ มันจะยอดเยี่ยมมาก แขวนไว้ตรงนี้เลยเยี่ยม แล้วเปลยนอยู่ไหนอะนี่ไง แน่นอน ต้องแขวนให้มั่นคง น่าจะเอาอยู่ สุดยอดฉันเหมือนอยู่ที่ทะเลเลยหวัดดีเกรซ ฮ่าฮ่า ฮ่าไม่แปลกใจเลย แล้วไงอะ อ่าดีจัง รู้สึกหิวจังเลย โอ้พิซซ่า อืม อะไรกันเนี่ย งั้นมากินกัน โอ้ย แข็งมาก ไอเดีย มาทำโต๊ะกันดีกว่า ใช่แล้วติดไว้แบบนี้ ออกมาเจ๋งมาก แล้วมีอะไรบ้างตรงนี้อ้า เนยถั่วอีกนิดหน่อย งั้นเอามาทาที่ขนมปัง แบบนี้แหละ และประกบขนมปังอีกแผ่น อืม เกรซเอาหน่อยไหมอะ โอ้ยไม่ละแย่ เออ ก็ตามใจ ผู้ช่วย ขอบคุณไปได้แล้วล่ะ มาลองกัน อืม อ๋อฉันก็อยากกินเหมือนกัน ไม่ พอแล้ว อะไร ทำแบบนั้นทำไม ผู้ช่วย ไปได้ มาลองกันต่อ ไก่ทอดสีทอง อะไรจะดีไปกว่านี้ อ๋อส่วนฉันมีแค่ ฮ่า เธอน่ะมานี่สิ นี่เธอ มานี่มา ฉันเหรอ จะไปเดี๋ยวนี้เลย เย้ ฉันมาแล้ว อ่ะ เอาไปสิ ขอบคุณนะ อร่อยจังเลยอะ เออไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ ขอกอดได้ไหม ไม่ไม่ขอบคุณ กินไปดีกว่า อ่าฮะ ถ้าเธอชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่บาย